สวัสดีค่ะเพื่อนๆฤดูการเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พาท่านขุนนะคะ มาเปลี่ยนล้อรถเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ มันอยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ มันบ่ได้อยู่ไกลๆกับเมืองที่สาวเมืองศรีอยู่นะ เป็นอยู่นี่เขาเอิ้นว่า ซังอัลกุสตินเนาะจ้ะเนาะมาเปลี่ยนล้อรถสำหรับแล่น winter นะคะเพื่อนๆเพราะว่า อยู่ยุโรปนี่ ล้อรถนี่เขามีอยู่สองแบบนะคะล้อรถแบบหนึ่งคือวิ่งแล่นฤดูร้อนเนาะจ้ะเนาะอีกแบบหนึ่งก็คือแล่นฤดูหนาวนะคะแล้วเสร็จจาก เปลี่ยนล้อรถแล้วเดี๋ยว Nam ก็จะพาเพื่อนๆมา เที่ยวห้างนะคะ เป็นห้างอยู่นี่เป็นห้างใหญ่นะคะ อยู่เมืองสาวเมืองศรีอยู่ว่ามีนะคะ มีทุกอย่างค่ะอยู่นี่เป็น ชื่อว่าโฮมมาร์กเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว Nam จะพาเพื่อนๆไปเลาะเบิงนะคะว่าในโฮมมาร์กนี่มีอาหารการกินอีหยังแน่นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ ฤดูกาลหน้าหนาวเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆแล้วมื้อนี้ก็เลยพา แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ Heute was machen wir, Schatz? Erklären mal.
Bei den Rädern die Schrauben nachziehen, damit die schön fest sind.
โอเคค่ะ พอดีมาเปลี่ยนล้อรถนะคะเพื่อนๆอยู่เยอรมนีนะคะ ยุโรปนี่ล้อรถนี่เพิ่นจะใส่เป็นสองแบบนะคะ แบบหนึ่งเป็นหน้า summer อีกแบบหนึ่งนี่เป็นหน้า winter เนาะค่ะเนาะล้อรถจะมีอยู่สองใส่อยู่สองล้อนะคะ
Ja.
แล้วก็เมื่อวานมาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็มื้อนี้มาเช็คเบิ่งหมองน็อตนะคะเพื่อนๆ ฝนก็จะตกนะคะหิมะก็ใกล้จะลงแล้วเนาะค่ะเนาะพาท่านขุนเนาะจ้ะเนาะ ท่านขุนมา ใส่วงล้อนะคะสำหรับฤดูกาล winter เนาะจ้ะเนาะสำหรับแลนหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ถ้า Nam เว้าผิดเว้าถูกก็กราบขอโทษไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ Werkstatt เพิ่นก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆน้ำบ่ทายหลายนะคะ เอาเขาไปนี่เขาก็จะเปลี่ยนล้อรถเนาะจ้ะเนาะ นายช่างใหญ่นะคะ มันมาเช็คเนาะจ้ะเพื่อนๆ เอาล็อกเข้าไปอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ Danke schön.